ไป แล้วจะให้กูไปทางไหนเนี่ย กูชิงลงก่อน โอ้ ไป อ่าเอ้ย เราก็แค่กระโดดจับหนีมัน <laughs> ไอ้โง่ไอ้โง่เฮ้ยมันมาแล้วโอ้ มันต้องไม่มีตัวที่สามแน่นอน เอาละครับผมได้เวลาแล้วนะฮะ อี พี ที่สองของเรา จะยากสักแค่ไหนวะลงท่อไปเลยเด้ เอาเฮ้ย What the ลงท่อล่างไม่ได้กูก็ไปท่อบนเอ้า เอ้า อ๋อมันให้เก็บเห็ดก่อนลงเหรอโอเค <laughs> เห็ดพิษ ไอ้ตรงนี้เป็นตรงนี้เป็นกล่องอ๋อเหยียบกล่องปุ๊บไป แล้วจะให้กูไปทางไหนเนี่ย กูชิงลงก่อนโอ้ <laughs> เฮ้ยโดนหลอก เฮ้ยโดนหลอกนี่โดนกูหลอกไปไง อ้าวไอเวนเห็ดมาอีกงามไส้แล้ว กูไปแล้ว เฮ้ยโดนหลอก เฮ้ยหลอก ฮะ โดนกูหลอกไอ้วาย กูไปแล้ว What อุ้ยเห็ด เห็ดแดงนี่น่าจะเก็บได้นะทุกคนอุ้ยอุ้ย อ่า เป็นไงล่ะ ประสบการณ์ประสบการณ์ จำได้ว่าอันที่สามใช่ไหม อ่า เอ้า ข้างล่างเราก็ลงไม่ได้นะฮึบกระโดดไป อืมไอ้ตรงนี้เหรอ อ๋อ ก็แค่กระโดดผ่านไปง่ายๆ เฮ้ย นั่นแน่ ก็แค่กระโดดผ่านไปนี่เป็นไง ไอ้นั่นมันก็จะโง่กระโดดตกลงไปเหมือนเดิมว้ายไอ้โง่ ไอ้โง่ กูก็โง่เหมือนกัน ตรงนี้มันมีแง่งใช่ไหม จำได้ละตรงนี้มันมีแง่งทุกคน อ่า ไป อ่าเอ้ย เราก็แค่กระโดดจับหนีมัน <laughs> ไอ้โง่ไอ้โง่เฮ้ยมันมาแล้วโอ้ มันต้องไม่มีตัวที่สามแน่นอน โดดกระโดดกลับนี่ไง ฮะโดดกลับ <laughs> ไม่ได้เด็กกูหรอก อันนี้เห็นปะไม่มีตัวที่สามหรอกเป็นไง เก็บธงนะครับผม <laughs> ไป เฮ้ยอ้า เฮ้ย อันนี้ อันนี้ อันนี้อันนี้ลบสิแจ๊อืม
แถวเนี้ยแม่งเถื่อน ถ้าไม่แน่จริงอยู่ไม่ได้
ลบลบสิแจ๊ไปกว่าว้าว เป็นไงล่ะไอ้โง่ ไอ้พวกโง่ เอาแล้วตรงนี้จะขึ้นไงมาให้มันโดนดาวเนี่ย เอ้ เอ้ ไอ้นี่เหยียบได้วะเนี่ยเอ้า เฮ้ย เย้ย เย้ยเย้ยว้าว โอ้ยตรงนี้จะผ่านไงวะเนี่ยโอ้โหยากมากตรงนี้ทุกคนยากมาก ต้องใช้ดาวสู้มันวะ เฮ้ยไม่ตายละเวรละ ยา อย่างหนึ่งคืออะไรวะ เฮ้ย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  ให้มันแดกให้มันแดกเห็ดให้มันแดกเห็ดนี่ว้า พี่ห้าร้อยไอคิวเว้ย เออเอาเด้เฮ้ยอะไรวะนะ What the อุ้ย เอาแรกกูไปไงวะนะ What เฮ้ยอันนี้แสดงว่าอันนี้เราห้ามโดนเอ้ย เอ้า ขอห้ามโดน เฮ้ย เอ้ยไป วู้ฮู้ฮู้ เด็กๆเขาเล่นกันนะเกมนี้นะน้องๆดูตัวอย่างเอาไว้ นี่ไงเป็นไง นี่ไงเออเอ้า รอบนี้แหละฉันจะผ่านให้ดูว้าว ว้าว ไอ้ยังมา สการโอ้โห เย้ เฮ้ยไอ้พื้นข้างหน้าเราคือมันเป็นพื้นที่โลนไปนะครับแสดงว่าเราต้องกระโดดเข้ามา เอ้ เอ้า <laughs> ไอ้ตัวโง่เฮ้ยอ๋อ เฮ้ย อืมอันนี้เหรอ มันโดนอันแรกไม่ได้แสดงมันโดนอันที่สองไอ้เอ้ยมันโดนอันที่สองไม่ได้แสดงมันโดนอันแรกได้ก็แค่ง่ายๆนะก็แค่นี้แหละ แล้วก็กระโดดผ่านไปเลยละกันนี่ไง อืม เฮ้ย โคตรเก่ง แลมตันโนหนึ่งห้าร้อยไอคิวพอเลิก
จบแล้วนะฮะ ถ้าชอบคลิปแบบนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องไว้ด้วยนะฮะ และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะฮะ เพื่อที่จะได้รับชมคลิปวิดีโอใหม่ๆ หรือว่าสตรีมสดได้ในทุกๆวันเลยนะฮะ ขอบคุณทุกคนมากๆฮะ บ๊ายบาย